ร่วมกับศึกอัศวินดำครับถ่ายทอดสดมวยนัดการกุศล หาเงินรายได้สมทบกองทุนของนักเรียนในร้อยตำรวจรุ่นที่สามสิบเก้าครับวันนี้ นี่เป็นรองคู่เอกเท่านั้นครับอนุรักษ์ธรรมชาติกับกระต่ายทองศักดิ์ชาลี
เราชมกันต่อครับเป็นยกที่สองแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับคุณอนันต์เปี่ยมสะอาดครับตอนนี้ขยับมาเป็นบก ฝ่ายบันอะไรเขาเรียกอะไร หัวหน้าข่าวฝ่ายบันเทิงครับหนังสือพิมพ์แนวหน้าคุณอนันต์เปี่ยมสะอาด แสดงวันนี้ก็ไปเลี้ยงกันใหญ่โตมโหฬารครับริมเจ้าพระยา เรามาชมกันต่อครับ ปรับเข้าไปโอ้โหเสียงดังฟังชัด
โอ้โห
เอาอันรถ
คุมน้ำหนักดีทั้งคู่ครับคู่นี้ไม่มีใครต้องลดแม้แต่หยดเดียวครับหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์เนื้อจับเขาไว้ได้ออกโอ้โหลูกนี้ ตามไปเตะขวาเน้นๆเข้าไหมคุณปิยะ ต้องดูให้ดีนะครับในเวทีนี้จะรู้ว่าเข้าไม่เข้า
เฉยๆฮะ มวยใหญ่หนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์นี่
ยังเฉย
อาจจะไม่ว่องไวคล่องแคล่วเป๊บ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  เหมือนกับมวยคู่ต่อไปเหมือนกับรณรงค์กับเด่นนพคุณอาจจะไม่ไวอย่างนั้น แต่ว่าชัดเจนจะแจ้งครับ ทุกอย่างต้องช้าไปหมด ยกขึ้นก็ช้า
มาแล้วสิ มาอย่าง
อุณหภูมิ
อุณหภูมิมาแล้วครับ
มายังไงครับ แหม คุณ ชุมพรที่พิทักษ์บอก ได้ชมอุณหภูมิบอกแม่เราได้ตาหูสว่างกันขึ้นเยอะครับชุมพรที่พิทักษ์ว่าอย่างนั้นครับตาหูสว่างเราได้รู้ว่าอุณหภูมิมันคืออะไรครับอีกสักครู่จะเรียนให้ทราบครับ
คู่นี้เท่าที่เห็นกระต่ายทองนั้น คล่องตัวกว่าเร็วกว่า ชิงทำชิง ทำลายจังหวะของอนุรักษ์ ดูนะครับ นี่หลบเร็วกว่าครับแต่อนุรักษ์นี่ถ้าโดนไป แต่ละดอกนี่เนื้อเนื้อครับเนื้อเนื้อเน้นเน้นขานี่บอลร่มทีเดียว นี่ออกขวาไปทีหนึ่ง วันนี้ต้องตาไวเป็นพิเศษกระต่ายทอง นี่ รู้สึกว่าพระหัตถ์น้อยพระหัตถ์เล็กศิษย์ชุนทองจะให้ใช้อาวุธทางซ้ายเป็นหลักครับยับซ้ายต่อยซ้ายเตะซ้าย นี่ การไว้ก่อนย้ายเข้ามาถึง จับจ้าลูกจับขาระวังนิดนึง ไม่มียุบรับรองครับอนุรักษ์ธรรมชาติ ไม่มียุบอ้าว ตีกระต่ายทองนี่ตีดีนะครับ แต่วันนี้ยังไม่กล้ายังไม่กล้าเท่าไหร่ จากเริ่มบี้เข้าติดบี้เข้าติดแล้วครับอ่าพอเจอเข้าไปแล้วครับสอยเข้าไปนับแล้วครับลุกไหวหรือเปล่าเอาประคัดเข้าไปขวาอ๋อโอ้โหฟิตมาดีเหลือเกินกระต่ายทองศักดิ์ชาลีเดี๋ยวอาจจะดูภาพช้าเจอหมัดอัปเปอร์คัตเข้าไป
อะไรครับ ประหลอดร้าวครับอุณหภูมิประหลอดอ้าว
นั่นแหละครับสอยอีกทีแล้วสอยอีกทีนึงครับ โอ้โหปลายคางทั้งคู่ไม่ไหวแล้วครับลูกนี้ไม่ไหวครับ
กรรมการ กรรมการซายโยซายโยนาระแล้วครับ
เดี๋ยวดู ดูภาพช้ากันอีกครั้งหนึ่งเปลขึ้นแล้วครับเปลขึ้นแล้ว
อะไรครับไม่น่าเชื่ออะไรจะเกิดก็เกิดกันได้ครับดูครับเหตุเหตุเกิดตรงไหนครับ
ดูครับ โอ้โห
เหตุเกิดตรงไหน
อัปเปอร์คัตขวา
อันนี้หรือเปล่า
นี่แหละครับปัง
มองเข้าไปในปลายคาง
ปัง
โอ้ยเซลล์สมองส่วนหน้าทำงานไม่ครบวงจรแล้วครับ
นี่เป็นชุดแรกครับชุดแรก
เรื่องของการไขว่คว้าฮะ
ชุดแรกที่เจอนับแปด
ไขว่คว้าหาที่รับครับ โอ้เต็มแรงเลยครับ โอ้โหยังไงครับเปจ๋าอยู่ไหนใช่ไหมฮะ
ก็พักกันสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาชมคู่เอกของรายการกันเลย